เกลียดนักข้าจะเป็นที่รักให้ดู บทที่สาม แค่ลมปากหวานหู ถึงแม้ภายในคฤหาสน์จะมีเรื่องคอขาดบาดตายเกิดขึ้น แต่ฟางลี่หลิวที่อยู่ด้านนอกกลับยังไม่รู้ เพราะมัวแต่พร่ำรำพันอยู่กับหวีเซินเฉิน บุรุษรูปงามเป็นที่เลื่องลือทั้งยังเป็นคนรักของนางที่มีสถานะต่ำชั้นกว่า หวีเซินเฉินเป็นบุตรชายคนเดียวของหวีเซียน เถ้าแก่เนี้ยเหลาบุปผา เพราะความหลังรุ่นบิดามารดาทำให้เขากับนางถูกกีดกัน แต่คนอย่างฟางลี่หลิวหรือจะยอมแพ้ นางที่นิสัยดื้อรั้น ยังคงลักลอบพบปะกับเขาเป็นประจำ และครั้งนี้ก็เช่นกัน ที่หวีเซินเฉินใจอ่อน ยอมอยู่สองต่อสองกับนางในโรงเตี๊ยมเก่าๆ ห่างไกลผู้คน เจ้ายังไม่พอใจอีกหรือลี่หลิว ยัง ยังไงก็ไม่มีวันพอ นางกระซิบเสียงแผ่ว แล้วระดมจูบริมฝีปากหนาไม่ลดละ กว่าจะได้อยู่สองต่อสองกับเจ้า ข้าแทบไม่อยากรอแม้แต่ชั่วยามเดียว แต่เราไม่ควรพบปะกันอย่างนี้บ่อยๆ เหตุใดไม่ควร นางถามดื้อรั้น ช้อนดวงตาดื้อสบ เจ้าได้ข้าแล้วคิดจะทิ้งขว้างหรือเซินเฉิน มิใช่เช่นนั้น แต่เรายังไม่ได้ทำให้ถูกต้องตามประเพณีเลย คิดดูสิว่าพ่อกับแม่เจ้ารู้ เขาจะทำหน้าอย่างไร ก็ช่างพ่อแม่สิ ไม่ได้หรอก ข้าว่า ไม่เอา เจ้าอย่าพูด ข้าไม่อยากฟัง นางกระเง้ากระงอดไม่พอ ยังกอดรัดร่างกำยำบนเตียงกว้างในห้องหับอับชื้นแน่น หวีเซินเฉินที่ถูกร่างละมุนทอดกายให้ก็เผลอกายเผลอใจไปกับนาง มือหนาบรรจงตะกองกอดร่างอรชรที่ทอดกายให้เชยชมอย่างไม่มีบิดพลิ้ว ขณะประสานกายเป็นหนึ่งเดียว ดวงหน้าชื้นเหงื่อเจ็บชวนให้ชวนสงสารนางจับใจ จนเขามิอาจทำลายน้ำใจได้ เอาไว้ข้าจะพูดกับท่านแม่ให้ไปสู่ขอเจ้า เจ้าสัญญากับข้าแล้วนะ นางเอ่ยน้ำเสียงลิงโลด แม้กายจะเจ็บปวดรวดร้าวเพียงใด แต่นางหาได้หวั่น หวีเซินเฉินเพียงพยักหน้าแทนคำตอบ นางก็ยิ้มกว้างอย่างพึงพอใจ เจ้ารักข้าหรือไม่เซินเฉิน หวีเซินเฉินได้แต่พยักหน้าชื้นเหงื่อแทนคำตอบ เขารู้สึกดีกับนาง อยากโอบร่างนางให้กระชับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว แต่ยามใกล้ถึงฝั่งฝัน ใจกลับพลันนึกถึงดวงหน้าหวานตากลมโต ราวกับลูกกวางน้อยของดรุณีอีกนาง จนเผลอกระแทกกระทั้นโดยไม่รู้ตัว โอ๊ย เจ้ารุนแรงเกินไปแล้วนะเซินเฉิน นางโอดครวญน้ำตาพราก หากแต่สองมือยังโอบร่างกำยำไว้ไม่ยอมปล่อย ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจให้เจ้าเจ็บ เขาเอ่ยเพียงนั้นก็จะผละออก แต่นางไม่ยอม กลับรั้งร่างเขาเอาไว้ด้วยความรักใคร่ไหลหลง ข้าไม่เป็นไร ข้าทนได้ เจ้าทำเถอะ นางเอ่ยเพียงนั้นก็ปล่อยให้อวีเซินเฉินทำตามอำเภอใจโดยไม่เอ่ยสิ่งใดให้เขาต้องเจ็บช้ำน้ำใจอีก สองร่างกอดรัดดื่มด่ำความวาบหวามให้แก่กันแนบแน่น กว่าจะเสร็จสมอารมณ์หมายก็ล่วงเข้ายามสาย เขาจึงได้มาส่งนางในตรอกข้างคฤหาสน์ตระกูลฟาง เจ้ากลับเข้าไปด้านในได้แล้วลี่หลิว น้ำเสียงติดรำคาญของอีเซินเฉินที่กำลังแกะมือเล็กๆที่เกาะเกี่ยวรอบเอวเขาอย่างไม่ยินยอมตามคำสั่ง นางหน้างอยิ่งขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดของคนรัก หาความสำราญเสร็จก็รำคาญข้าแล้วหรือเซินเฉิน นางกระเง้ากระงอดอีกครา ก่อนจะผละอกแกร่งออกห่าง แล้วก้มหน้าน้ำตาคลอ หรือที่แท้ก็เป็นอย่างที่ข้าคิดเอาไว้แต่แรก เจ้าเห็นข้าเป็นแค่นางบำเรอ เจ้าอย่าคิดมากนะ เขาบอกปัด แต่ไม่วายน้ำเสียงรำคาญ กลับเข้าด้านในได้แล้ว ใครมาเห็นเข้าจะไม่ดี ดรุณีงามย่นจมูก ริมฝีปากกระตุกไม่พอใจก่อนเอ่ย หรือเจ้าคิดว่าข้าจะพอใจที่เราต้องเป็นเช่นนี้ พอเถอะ ข้ากลับดีกว่าไม่อยากเถียงกับเจ้าแล้ว คิดจะเดินหนีข้าอีกแล้วหรือ นางตวาดอย่างคนเอาแต่ใจ อย่าหาเรื่องทะเลาะกับข้าเพราะคนอื่นนะ ข้าไม่ยอม เจ้าน่ะคิดมาก เขาเสียงอ่อนลง แล้วรวบมือเล็กมากุม ก่อนจะดึงร่างอรชรเข้ามาใกล้ กดจูบเบาๆหนึ่งที หากข้าไม่มีใจต่อเจ้าข้าคงไม่ทำเช่นนี้ เจ้าจะบอกว่าที่ทำไปนั้นเพราะรักข้าหรอ หรือเพราะที่แท้เห็นข้าเป็นตัวแทนใคร ไม่หรอกน่า หวีเซินเฉินหลบตาวูบก่อนตอบ เจ้าอย่าคิดเล็กคิดน้อยไปเลย ก็แล้วข้าควรคิดหรือไม่เล่า นางน้ำเสียงออดอ้อนขึ้นมา ทันทีที่ถูกเอาใจ ขณะสบดวงตาหวีเซินเฉินที่เพ่งมอง ยิ่งทำให้เขาอึกอัก นางยิ่งไม่พอใจจนเผลอค้อนขวับวงใหญ่ เจ้าไม่ตอบจริงอย่างที่ข้าคิดสินะ อย่าหาเรื่องทะเลาะเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องน่ะ หวีเซินเฉินตอบเสียงอ่อย เช่นนั้นทำให้ข้ามั่นใจสิ อะไรของเจ้าอีก เขาเผลอส่งเสียงรำคาญ ห้ามติดต่อถิงถิงอีก หากนางไปหาไปให้เจ้าสอนดีดฉินก็อย่าออกมาเจอนาง หรือเจ้าเองก็อย่ามาป้วนเปี้ยนแถวคฤหาสน์ยามข้าไม่อยู่ด้วยล่ะ เจ้าจะบ้าหรือ นางเป็นสหายแล้วก็เป็นศิษย์ข้า แต่เจ้ากับข้าก็เคยเป็นสหายกัน แล้วอย่างไรเล่า เจ้าก็ขึ้นสวรรค์ด้วยกันกับข้าตั้งไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว นางโพล่งคำหยาบโลน ราวเด็กเอาแต่ใจ หวีเซินเฉินส่ายหน้าระอา จะเดินหนีแต่ถูกรั้งไว้ เจ้ายังไม่ลืมถิงถิงใช่ไหม เจ้าเอาอะไรมาพูด ข้ากับถิงถิงนับถือกันเป็นพี่น้องแล้ว เป็นครูศิษย์ หามีเรื่องอื่นใดเกี่ยวข้องอย่างที่เจ้าคิดเลยเถิดไม่ หากไม่เชื่อเจ้าก็เรียกถิงถิงมา ข้าจะสะสางเรื่องค้างคาใจของเรา เรียกนางมาให้เจ้าเจอหรือ ข้าไม่ได้โง่เขลาปาน ข้าไม่ได้โง่เขลาปานนั้น เมื่อก่อนเจ้าชอบนาง อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ล่ะ ก็นั่นมันเมื่อก่อน เจ้ายอมรับแล้วสินะ ฟางลี่หลิวกระทืบเท้าเร่าๆ สองมือทุบท้องไม่ฟังคำพูดจา หวีเซินเฉินคว้ากำปั้นเล็กๆทั้งสองรั้งออกห่างด้วยสีหน้าระอา เจ้านี่จริงๆเลย เพราะเจ้าเป็นเช่นนี้ไง พวกเราถึงไปกันไม่ถึงไหน หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเห็นทีว่า หยุดพูดนะเซินเฉิน เจ้าทำเช่นนี้กับข้าไม่ได้ หรือเจ้าลืมแล้วว่าเราสองคน ข้าไม่ลืมหรอกนะ เช่นนั้นไม่ต้องพูดให้ข้าเสียใจ ก็เจ้าเองที่พูดก่อน เจ้าก็อย่าเถียง นางไม่ว่าเปล่า ฟาดฝ่ามือไปที่อกแก่งระรัว บุรุษหนุ่มได้แต่ทอดถอนใจ หมดอารมณ์จะเอ่ยอ้างสิ่งใดอีก เพราะรู้ว่าถึงอารมณ์ร้ายกาจจะถึงอย่างไร เขาก็ทำให้ข้าวสารเป็นข้าวสุกเสียแล้ว ต้องรับผิดชอบมิอาจบิดพลิ้วได้ ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น ก็เจ้าน่ะเอาแต่ใจ เป็นคนพูดยาก หากไม่ปรับปรุงตัว มิคาดว่าระหว่างเราจะยิ่งยาก เจ้าก็รู้ว่าแม่เจ้ากับแม่ข้า พอแล้วไม่ต้องพูด ดรุณีงามไม่ฟังคำแก้ตัว ยกสองมือปิดหู หนำซ้ำกระทืบเท้าเร่าๆ อย่างคนเอาแต่ใจ หวีเซินเฉินเหลียวซ้ายมองขวาไม่เห็นใคร จึงคว้าร่างดรุณีอ้อนแอ้นมากอดจมอก เพราะรู้ตัวว่าปากไวเกินไปทำให้นางช้ำใจ ข้าขอโทษ เจ้าอย่าใส่ใจคำพูดพล่อยๆของข้าเลยนะ ต่อไปข้าจะไม่พูดแล้ว ฟางลี่หลิวฟังคำขอโทษจากปากคนรักก็ถึงกับชะงัก จากที่ก้มหน้าก้มตาปัดป้อง ก็เงยหน้าเผยดวงตาแดงก่ำขึ้นมอง ไม่ทันได้โอดครวญให้สาแก่ใจ ริมฝีปากที่กำลังจะตัดพ้อ ก็ถูกปิดลงด้วยริมฝีปากนุ่มนวลอ่อนเบา ราวกับกำลังสลักลงกลางใจนางที่ร้อนรุ่มให้ผ่อนคลาย ข้ารักเจ้านะเสินเฉิน นางโอดครวญอ่อนหวานอย่างมีจริต เราไปทางโน้นกันเถอะ ข้ายังไม่อยากกลับบ้านยามนี้ แต่นี่มันเย็นแล้ว ก็ข้าอยากอยู่กับเจ้านี่นา หวีเสินเฉินฟังแล้วได้แต่ลอบถอนใจ ไม่พูดอะไร ปล่อยให้คนรักกอดรัดฟัดเหวี่ยงต่อไป ฟางลี่หลิวจูงมือคนรักเดินมาตามตรอกที่แสงตะวันเริ่มลาลับขอบฟ้า ร้านรวงในตรอกสามล้วนปิดแล้วตลอดแนว นางจึงหยอกเย้าบุรุษหนุ่มได้อย่างสะดวกใจ หวีเซินเฉินหยุดเดินเมื่อใกล้ถึงปากตอก ยื่นห่อขนมส่งให้นางรับไปอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก ไม่เห็นต้องเอาให้นางเลย ฟางลี่หลิวเอ่ยอย่างเอือมระอา บุรุษหนุ่มจึงชักสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อย ก่อนเอ่ย ข้าสัญญากับนางแล้วว่ากลับมาจะซื้อขนมมาฝาก ก็บอกว่าลืมก็ได้นี่นา ไม่ได้ คำพูดก็เหมือนคำสัญญาที่ต้องรักษา เจ้าแค่เอาไปให้นางก็ถือว่าช่วยให้ข้าไม่เสียผู้เสียคนแล้วนะอาหลิว ก็ได้ นางค้อนขวับ พลันคว้าห่อผ้ามาใส่ไว้ในอกเสื้อแล้วบ่นต่อ ครั้งนี้ขอเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเจ้าจะมีน้ำใจต่อกันนะ มิเช่นนั้นข้าก็ต้องหึงหวงพวกเจ้าไม่เลิกไม่รา ก็ได้ ข้าสัญญา ฟางลี่หลิวสบตาคนรักที่ได้แต่พยักหน้ายิ้มบางๆ เขาก้มลงประทับริมฝีปากนางแผ่วเบาครู่หนึ่งจึงผละออก ไปได้แล้ว อืม ข้าไปนะ หวีเซินเฉินพยักหน้าน้อยๆ มองตามดรุณีงามค่อยๆเดินห่างออกไป ส่วนฟางลี่หลิวนั้นถึงกับลิงโลดเดินยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ นางกำลังใจฟูเพราะความอ่อนโยนของเขาช่างจับใจนาง ทำให้นางเคลิบเคลิ้มจนลืมสิ้นผิดชอบชั่วดี อีกทั้งหน้าตาของวงตระกูลที่ต้องแบกรับไว้มิอาจรั้งนางไว้ได้ นางยอมแล้ว ยอมทุกอย่างเพื่อคนผู้นี้ ยอมทั้งใจ ทั้งกาย แต่ทว่า หลิวเอ๋อ เสียงกรีดแหลมจรดกลางใจดรุณีงาม จนรีบหันขวับไปหาคนที่ห่วงใย เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้หลบหนีหายไปไหน ไม่นานก็ปรากฏร่างอวบอัดของมารดาที่ก้าวฉับๆผ่านนางไปยังหวีเซินเฉินอย่างว่องไว แล้วฝ่ามืออวบอัดก็ตวัดลงบนบุรุษ ก็ตวัดลงบนหน้าบุรุษรูปงามเสียดังสนั่น ฟางลี่หลิวโผล่เข้ารวบมือมารดา พลางละล่ำละลัก ขณะมองตามดวงหน้าขาวจัดของคนรักสั่นสะท้านตามแรงตบ ไม่เพียงครั้งสองครั้ง แต่ฮูเหยียนฟางรู้แก่โทสะฟาดไม่ยั้ง นี่แน่สำหรับความยโสโอหัง ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงของเจ้า หัดทำตัวให้มันดีๆ สมศักดิ์ศรีวงตระกูลบ้างได้หรือไม่ นางลูกไม่รักดี ฮูหยิน ด่าข้าได้แต่อย่าว่านางเลย หวีเซินเฉินออกหน้ารับแทน แต่กลับได้รับคำตอบที่ทำให้แทบสะอึก ข้าย่อมต้องด่าเจ้าอยู่แล้ว ลูกแม่คลอดแม่ไม่สั่งสอน หวีเซินเฉินถึงกับงันไป ในขณะที่ฟางลี่หลิวถึงกับสะท้านกับถ้อยคำหยาบคายของมารดา ครั้งเห็นมารดาเงื้อง่าฝ่ามือค้าง นางก็รีบโผเข้าหารั้งเอวมารดาไว้ ท่านแม่อย่าทำร้ายเขา อย่ามายุ่ง นางลูกไม่รักดี ฟางเหยียนเค้นเสียงกร้าว ขณะตวัดตามองบุตรสาวคนเดียวของตนด้วยความผิดหวัง คิดว่าแม่ไม่รู้หรือว่าเจ้ากับมันน่ะ ช่างเถอะ กลับไปแม่จะฟาดเจ้าให้เนื้อเขียว ฮูหยิน อุ๋ยเซินเฉินปราม จะลงโทษก็ทำโทษข้าคนเดียว ที่แล้วมาเป็นข้าทั้งนั้นที่ผิด ก็ต้องเป็นเจ้าอยู่แล้วที่ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ หรือจะโทษโลกข้าว่าลดตัวลงไปหาเจ้ากัน ข้าไม่ได้คิดเช่นนั้น แต่ข้ากับอาหลิวรักกัน หุบปากเน่าๆของเจ้าซะ นางเผยวาจาแรงหวังว่าอีกฝ่ายจะล่าถอย แต่มิคาดว่าเป็นบุตรสาวของนางเองที่ปรี่เข้าไปกอดรัดบุรุษหนุ่มที่นางแสนรังเกียจปูมหลังคนนี้ โธ่เซินเฉิน ที่รักของข้าเจ็บมากหรือไม่ ให้ข้าดูแผลที่หน้าเจ้าเถอะ ฟางลี่หลิวเสียงเครือ จับหน้าบุรุษหนุ่มปิดไปมาจ้องหาบาดแผล แต่อีกฝ่ายกลับคว้ามือนางไว้ ข้าไม่เป็นไร ข้าขอโทษที่เอาแต่ใจ ข้าขอโทษนะ ฮูเหยียนฟางจ้องมองทั้งสอง แล้วบังเกิดอาการนิ่งอั้นตันคอ แรกเริ่มเดิมที นางหมายมาดจะให้บุตรสาวได้ออกเรือนไปกับคู่ประตูเหมาะเรือนสม เช่นแขกที่สามีเชื้อเชิญมาพำนักที่คฤหาสน์ในค่ำคืนนี้ นางอุตส่าห์เปรยกับสามี หมายมั่นจะให้ทั้งสองได้เจอ เผื่อวาสนาด้ายแดงจะแผลงฤทธิ์ให้นางมีบุตรเขยที่เพียบพร้อมสมใจ แต่นี่อะไร บุตรสาวคนเดียวที่เชิดหน้าชูตาไม่เป็นอย่างที่คิด ส่วนว่าที่เขยที่นางหมายมั่นปั้นมือ ก็อาจจะต้องรับผิดชอบนางลูกกำพร้าถิงถิงนั่นอีก แค่คิด ฟางเหยียนก็แทบสะกดกลั้นอารมณ์ไม่อยู่ แต่น้ำกำลังเชี่ยว นางควรใช้ไม้อ่อน